การทำ lighting มันก็จะมีสิ่งที่จะ ประกอบกันประกอบไปด้วย 1 ก็คือ มุมกล้อง นะอ้าว lighting มันทำไม <laughs> มันเกี่ยวกับมุมกล้อง เพราะว่าสุดท้ายเวลาเรา present งานออกมาเนี่ยงานของเราเนี่ยมันถูก present ออกมาเป็นภาพใช่ไหมครับ ก็คือเนี่ยครับมันเหมือนกับว่าเหมือนผมอยากที่จะนำเสนอภาพนี้ออกมานะครับหรือผมอยากที่จะนำเสนอภาพ นี้ออกมานะครับ ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงคำว่า lighting เนี่ย lighting มันก็ต้องถูกสร้างเป็นภาพออกมาผ่านมุมกล้อง ดังนั้นปัจจัยที่บางทีเรานึกไม่ถึงก็คือ มันต้องเรียนรู้เรื่องมุมกล้องด้วย นะถ้าเรา มีความเข้าใจเรื่องมุมกล้องปุ๊บเนี่ย รับรองครับผมการันตีเลย lighting เราจะดูดีขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน นะครับอย่างตอนนี้ครับเราใช้ autodesk maya ในโปรแกรม 3D ทุกๆโปรแกรมก็จะมีกล้องเหมือนกันหมดนะ ใน พวกฟีเจอร์ความเด่นของกล้องเนี่ย ถ้าลงลึกลงไปจริงๆแล้วเนี่ยความเด่นมันอยู่ที่กล้องตอน Animate กล้องที่มันเคลื่อนครับ การเคลื่อนนะการเคลื่อนกล้องเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบ มันเรียกว่ามันคือ storytelling มันคือความรู้สึกโดยแท้เลยถ้าเกิดเราดีไซน์กล้องเก่งๆนะ เราจะสามารถทำให้โปรแกรมเราจะสามารถทำให้ซีนเทาๆที่อยู่ในโปรแกรมมายาเนี่ย มันเหมือนจริงมันให้ความรู้สึกมันกลายเป็นช็อตในหนังมันทำให้คน รู้สึกอินมันทำให้คนอยากซื้อของเนี่ยมันทำได้หมดเลยนะ ฮะมัน powerful มากๆนะฮะเห็นมันเป็น wireframe เทาๆอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าเกิดนึกไม่ออกลองไปนึกถึงในหนังครับในหนังที่เป็นช็อต CG กล้องเคลื่อนถ้ามันมี meaning ถ้ามัน build อะไรสักอย่างเนี่ย มัน powerful มากๆนะครับ แต่ว่าในวันนี้ฮะผมแค่อยากจะมาเปิดให้เราเห็นภาพมากขึ้นว่า เราอยากทำ lighting ให้สวย สิ่งที่จะทำให้ lighting ของเราเนี่ย ถูกนำเสนอออกมาอย่างสวยงามก็คือกล้องนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยอย่างโปรแกรม Maya เนี่ย มันก็เหมือนจะมีกล้องอยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็คืออันนี้ฮะ perspective นะครับ perspective ก็คือมุมมองที่เรามองเป็นมุมมอง3มิติ บางคนอาจจะเรียกว่าอันนี้ก็คือมุมกล้องก็ได้นะ แต่จริงๆมันไม่ใช่อันนี้จริงๆอันนี้มันคือวิวในการที่เรามองเพื่อทำงาน ถ้าเราอยากจะมองผ่านกล้องนะเป็นแคมเมราที่เราสร้างขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราควรที่จะสร้างแคมเมราขึ้นมา นี่คือแคมเมราจริงๆหน้าตาเป็น แบบนี้เลยนะเป็นกล้องเลยนะเป็นกล้องแบบนี้นะครับ เวลาที่เราอยากจะควบคุม ตัว Camera เราก็อาจจะต้องมองจาก Camera View เรามองจาก Camera View แล้วเราก็เอากล้องเราเข้าไป ในห้อง ขออนุญาตฮะเปลี่ยนภาษาฮะ เราก็เอากล้องเราเข้าไปในห้องนะครับ แบบนี้ ซึ่งมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะ เราก็จะเหมือนกับ เป็นผู้กำกับอะนะฮะที่เราสามารถจะ ฉันอยากให้กล้องเคลื่อนยังไงแบบนี้ฉันอยากให้กล้องเคลื่อนแบบ ทิวเอียงขึ้นฉันอยากให้กล้อง pan ไปยังไงหรือว่าเราอยากที่จะให้กล้องเคลื่อนเข้ามาในช็อตนี้ยังไงนะฮะ นี่คือความมหัศจรรย์นะฮะเห็นอย่างนี้เนี่ยดูธรรมดามากๆหรือว่าเอ๊ะธรรมดาไหม ถ้าคนทั่วไปอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เจ๋งเจ๋งเป็นอะไรที่เจ๋งมากคนที่เรียน 3D อยู่แล้วอาจจะ รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ธรรมดาเนี่ยครับมันก็ Animation มันก็ธรรมดา แต่ มันไม่ธรรมดานะครับ ผมอยากให้เราลองจินตนาการว่า เฮ้ยความสามารถที่เราได้จากการที่เราเข้าไปวางกล้องเนี่ย มันเหมือนกับว่า เรามีกล้องจริงๆเราถือไว้ในมือ เราสามารถที่จะแบบเล่าเรื่องบางอย่าง เราจะทำให้ช็อตนี้ดู grand ก็ได้ เราจะทำให้ช็อตนี้ดู น่ากลัวเราจะทำให้ช็อตนี้ดูแบบ มีความสนุกตื่นเต้นก็ได้ด้วยความเร็วของกล้องที่ใส่ลงไปนะครับอันเนี้ยมันเป็นแนวคิดนะฮะที่ จะทำให้งานที่เราทำเนี่ยมีอะไรมากกว่าแค่ภาพ นะครับเป็นการจูน mindset ให้ถูกต้องก่อนว่า เวลาเราใช้งานโปรแกรม Maya ในการทำงาน มันไม่ใช่แค่ เราทำงานที่อยู่ในคอมนะแต่ว่าเราจะจูนว่า เฮ้ยงานที่ฉันจะทำออกไปเนี่ย มันจะต้อง แสดงอะไรนะมันจะโชว์อะไรมันจะเล่าเรื่องอะไร emotion ของมันเป็นยังไงนะฮะ และกล้องก็คือเครื่องมือ ที่เราจะใช้ในการเล่าเรื่องผ่าน สิ่งนั้นได้นะครับอันนี้เดี๋ยว ผมจะไม่ไปลึกกว่านี้แล้วเดี๋ยวมันจะลึกไปนะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่อยากจะให้เรา ได้เห็นศักยภาพของกล้อง ใน Maya ก็คือเลนส์นะครับ ซึ่งในนี้มันเรียกว่า focal length เลนส์ของมันเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ power ที่จะได้เลนส์ที่ zoom in เข้าไปถ่าย detail เนี่ย เราจะต้องเสียเงินเนี่ยประมาณหลักหมื่นบาทเพื่อที่จะซื้อเลนส์ใหม่ ที่มันจะถ่าย macro shot เข้าไปได้ใกล้แล้วเพื่อที่จะไปเก็บ detail ของหมอนที่มันเล็กๆอย่างเงี้ย หรือว่าเราจะเข้าไปเก็บ detail ของ ถ้วยเนี่ยที่มันอยู่บนโต๊ะเนี่ย เราจะแบบถอยมาช้าๆเห็น detail เนี่ย ถ้ามันเป็นกล้องจริงที่เราต้องซื้อเลนส์เนี่ยมันคือว่าคุณต้องใช้เงินเป็นหมื่นนะ ในการซื้อเลนส์แต่ว่า อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือคุณ ใส่ค่า ต้องการเลนส์ wide 24 คุณใส่ค่า คุณ pan นะคุณต้องการเลนส์100เป็น macro ใส่ค่าแล้วเอาเลยแล้วจ้วงเลยใส่ค่าแล้วจ้วงเลยไอ้นี่คือความมหัศจรรย์ที่บางทีเนี่ย พอเราไม่ได้ เข้าใจในที่มาที่ไปของมันเนี่ยเราเข้าใจว่าเอ้ยมันก็คือโปรแกรมไอ้นี่ก็คือการปรับเลนส์ มันจะทำให้เวลาที่เราสร้างงานเนี่ยเราจะ เรียกว่ายังไงเราอาจจะไม่เข้าใจมุมมองของการใช้มัน นะเราลองมาคิดกันอย่างนี้เราอยากจะนำเสนอสิ่งที่อยู่บนโต๊ะอาหาร นะครับถ้าเกิดว่าผม ใช้มุมกล้องที่เป็นมุมไกล เป็นมุม wide สมมติเลนส์24เลนส์24ก็มันก็จะสามารถเล่าได้ว่า โอเคถัดจากหน้าต่างมาเนี่ย มันก็จะมาเป็นโต๊ะอาหารฟึบมุมกล้องมันก็มาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ฟึบ มาเป็นโต๊ะอาหารนะครับแต่ก่อนที่มันจะมาเป็นมุมนี้ผมอาจจะอยากโชว์ เก้าอี้ผมอาจจะอยากโชว์ตัว texture ไม้ของเก้าอี้ตรงนี้นะ แต่ผมไม่สามารถที่จะใช้เลนส์ wide ได้เพราะเลนส์ wide มันจะทำให้ภาพดูกว้างดูใหญ่มากๆผมจะต้องใช้เลนส์100มิลลิเมตรนะ ผมอาจจะพยายามที่จะหามุม ที่มันจะโชว์ texture ไม้ของ แค่เพียงแบบ สันขอบเดียว ผมจะทำให้ดูนะสมมติว่าผมจะ keyframe ผมต้องการที่จะโชว์ texture ไม้ แค่นี้เลย เพื่อที่จะโชว์ texture ไม้ ให้เห็นว่าเฮ้ยนี่นะคือเก้าอี้ไม้อย่างดีนะ โชว์วืบแบบนี้แล้วผมค่อยตัดไปเป็นช็อตอย่างเช่น ช็อตที่เห็นมุมกว้าง ช็อตที่เห็นมุมกว้างผมอาจจะอยากจะให้เห็นว่า ห้องนี้นะ ตัว living room ตัว living room ตรงบริเวณที่มีครัว ที่มีห้องนั่งกินข้าวเนี่ยโต๊ะกินข้าวเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงไหน ผมก็จะขอ pan แบบเบาๆไม่ใช่ pan สิ เป็นลักษณะของการเลื่อน เลื่อนเลื่อนเบาๆเลื่อนเบาๆแล้วก็ ขออนุญาตนะครับตรงนี้ขอยังไม่อธิบายนะครับปึ้งกดไว้ก่อน ฟาบเลื่อนเบาๆเลื่อนเบาแบบชิวๆแบบนี้ เลื่อนเบาๆความเร็วคงที่จะเล่าเรื่องว่าเฮ้ยจากช็อตเมื่อกี้นะที่เราเห็นใกล้ๆตัดออกมาเป็นช็อตที่แบบฟึบเห็นไกลขึ้นละ เราจะเห็นบรรยากาศมากขึ้น นะครับอันนี้คือมุมมองของการใช้ว่า พอเราเริ่มคิดถึง ความเป็นจริง เราจะมีมุมมองในการนำเสนอที่เปลี่ยนไปเลย จากเดิมที่เราเข้ามาจับ มายาใช่ไหมครับ เราอาจจะคิดว่า เฮ้ยฉันอยากจะ render ภาพสักภาพหนึ่งฉันอยากจะจัด lighting เนี่ยฉันจะทำ มุมไหนดีวะที่มันจะสวย นะฮะ แต่พอเราเริ่มคิดถึง เราเข้าใจมากขึ้นว่า อ๋อกล้องใน 3D เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะมันกล้องของจริงเนี่ยมันมีเลนส์นะมันมีเรื่องของเลนส์ การมองเห็น ภาพในระยะใกล้เนี่ยรู้สึกยังไงการมองเห็นภาพในระยะไกลเนี่ยมันบอกเราเรื่องอะไรพอเราเริ่มเข้าใจในสิ่งที่มันลึกลงไปแบบนี้ เวลาเราจะ present อะไรก็ตามเนี่ยเราจะ มีมุมที่ มีความลึกมากขึ้นในการนำเสนอนะแล้ว พอเราทำสิ่งนั้นประกอบกันมาเป็นช็อตเนี่ยงานของเราเนี่ยมันจะดู มีอะไร มันจะดูมีอะไรไปเองครับ มันจะดูมีอะไรไปเองเลยมันจะต่างจากงานแบบ plain ๆที่แบบเอ้ยวางแล้วก็ render วางแล้วก็ render มันจะมีอะไรทันทีนะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะ เอาเรื่องที่มันเรียบง่ายแต่มาอธิบายให้มันมีความลึกเพื่อว่า คนที่กำลังเรียนเนี่ยจะได้มุมอื่นที่มันน่าสนใจนะ มันจะคล้ายกับการที่เรา มีกล้องสักอันหนึ่งนะครับลองจินตนาการนะฮะเราซื้อกล้องมาอันหนึ่งเรามีเลนส์ วันนี้ เราจะต้องไปถ่ายภาพคนนะแล้วก็มีสถานที่ สมมุติว่าเราไปด้วยหัวแบงค์ๆเราอาจจะนึกไม่ออกเฮ้ยเอาเป็นยังไงดีเอาเป็นแบบ มุมที่ แสงสวยแล้วกันก็คือพระอาทิตย์อาจจะเฉียงเห็นแสงเห็นเงาคือ เราไปด้วยธีมเนี้ยเราถ่ายมันทุกภาพเลยด้วยธีมเนี้ยแสงสวย นะฮะเราก็จะมีหลักหนึ่งถ่ายมาสวยแน่นะครับกับอีกอย่างหนึ่งถ้าเราแบบไปแบบลองจินตนาการนะถ้าเกิดเราไม่รู้เลยว่า เราจะนำเสนอมันยังไงเราไปแบบทื่อๆเลยเราก็จะแบบเราจะคิดไม่ออกเลยว่าเราจะถ่ายยังไงดี ไปในสถานที่นี้เอายังไงดีเอาคนอยู่ข้างหน้าเอาฉากไว้ข้างหลังหรือจะต้องมีเฉพาะฉากอย่างเดียวหรือจะต้องมีคนอย่างเดียวหรือคนเนี่ย มันจะต้องมีคนใน background ไหมหรือมันจะต้อง เป็นคนแล้ว background โล่ง นึกออกไหมฮะพวกนี้มันเป็นเรื่องเดียวกันกับ สิ่งที่ผมกำลัง นำเสนออยู่ในเรื่องของ การใช้งานอุปกรณ์ นะซึ่งในที่นี้คือกล้องที่จะไปส่งผลทำให้ งานในด้านภาพเนี่ยมีความน่าสนใจ นะแล้วก็พูดมาซะยาวเนี่ยไม่มีเกี่ยวกับ render เลย ก็ไม่ได้ละสักหน่อยแล้วกัน ผมต้องการจะจูนให้ Lighting เนี่ยมันเบาที่สุด เท่าที่จะทำได้เพราะว่ามันคือการ IPR ถ้าองค์ประกอบของภาพที่เราทำนะ แค่เพียงโจทย์ว่าทำ Lighting ยังไงให้สวยเนี่ย เรื่องของความรู้ในเรื่องอื่นๆเช่นกล้องมีผลอย่างไรนะฮะ เรียบร้อย ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูฮะ